mambob Let's go
ตาเราพุ่งมาถึงตรงนี้
ค่ะ
มันเก็บได้ยังพี่เอจ๋าใช่
อันนี้นะคะเขาเรียกชมพู่แก้วหรือชมพู่พลาสติกอะค่ะ อันนี้พิเศษเลยนะคะเนี่ยปกติไม่ได้อนุญาตให้แขกเก็บอย่างนี้เลย
โอ้ขอบคุณพี่เอมากเลย
อ๋อ
bobby อันนี้เขาเรียกอะไรบอกทุกคนสิเขาเรียกว่า
นูรสีนูรสี
ได้ได้เหมือนกันค่ะเคราฤาษีก็ได้หนวดหนวดก็ได้ค่ะ
เขาฤาษี นวลเขาฤาษี
เขาฤาษี หนึ่งสองสามแม่บ๊อบ
แม่บ้าน เย้
let's go
เย้ mambob Let's go.